変身。
KAMENRIDER ETERNAL เป็นดาร์คไรเดอร์ที่หลายคนชื่นชอบเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียว บางคนถึงยกให้เป็นดาร์คไรเดอร์ที่ดีที่สุดถึงแม้ว่า KAMENRIDER ETERNAL จะโผล่มาแค่ The Movie หรือตอนสมทบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ครองใจทุกคนไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวของเขารวมถึงบุคลิกของเขาที่อาจจะทำให้ผู้คนหลงรัก ซึ่งวันนี้เราจะไปดูเรื่องราวของเอทานอนกันดีกว่าครับว่าเขานั้นผ่านอะไรมาบ้าง
เป็นเรื่องราวของไดโดคาซึมิเด็กหนุ่มที่เสียชีวิตจากการโดนรถชน เอ๊ะ หรือว่ามันเอาตัวไปขวางรถเองวะ จากนั้นฮะแม่ของเขาไดโดมาเรียเนี่ยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโครงการวิจัยเนโคโอเวอร์อยู่นั้น หรือการทำให้ศพมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เธอจึงใช้สิ่งนี้เพื่อทดลองให้ลูกชายทำให้คาซึมินั้นกลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เนื่องจากต้องฉีดสารปลูกถ่ายเซลล์นี้อยู่ตลอดทำให้คาซึมิมีร่างกายที่โตขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกๆปีครับ ซึ่งงานวิจัยเนโคโอเวอร์นี้ได้รับเงินทุนจาก Foundation X เพื่อเป็นการวิจัยเพื่อที่จะสร้างเป็นกลุ่มกองทัพเนเวอร์ขึ้นมาล่ะครับ โดยที่กลุ่มพวกนี้นั้นจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และก็ไม่ตายหากได้รับสารอยู่ตลอดนั่นเองครับ แต่แล้วครับกลุ่ม Foundation X นั้นก็ไม่สนับสนุนโครงการนี้ต่อ เพราะเห็นว่างานวิจัยไกอาเมมโมรี่ของกลุ่มโซโนซากินั้นดูมีประสิทธิภาพกว่านั่นเองครับ เลยทำให้คาซึมินั้นอยากที่จะรวมพรรคพวกกลุ่มเนเวอร์เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงพลังของพวกเขา เพราะเห็นว่าในกลุ่มเนี่ยมีชายฉกรรจ์มามากพอแล้ว เลยต้องการเนี่ยหญิงสาวบ้างฮะ อย่างฮาเนฮาระเลกะที่ตอนนั้นเนี่ยเธอได้แหกคุกแล้ววิ่งออกมาได้หวาดเสียวมากแหม่ขอ slow ดูอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็ได้ถูกยิงจนต้องบ้วนน้ำแดงออกจากปากจนตายห่าไปตอนนั้นฮะ ซึ่งทำให้คาซึมินั้นพาเธอไปฉีดสารแบบเดียวกัน และเข้าอยู่ในกลุ่มเนเวอร์โดยสมาชิกที่เหลือ สาม คนเนี่ยประกอบไปด้วยโดโมโตะโกโซ อิซุมิ เคียวซุย และทากาโอกะ เคจิ หรือโบเคนซินเวอร์แฮ่ฮาดิไม่ใช่ฮะเขาคืออาชิฮาระเคนนั่นเองครับที่มีภารกิจไปล่าคอหัวหน้าผู้ก่อการร้ายที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะทำภารกิจอยู่แต่เขาเนี่ยได้พบกับชิไรชิมาโกะหรือชินเคนพิงแฮ่ฮาไปอีกหนึ่งดอก
มันมันฮาใช่ไหมเนี่ยเล่นมุกซ้ำเนี่ยฮาใช่ไหม
อาจจะมียิ้มมุมปากหน่อย
อ๋อ
เธอคือกลุ่มผู้ใช้พลังจิตครับที่มีชื่อว่ามีนะโดยผู้กลุ่มเนเวอร์นั้นก็โดนมีนะเนี่ยเข้าเล่นงานจนเหลือแค่คาซึมิครับที่สู้กับมีนะได้แต่แล้วครับเขาต้องเจอกับลอยและเออไม่เล่นดีกว่าเขาชื่อชีออนฮะที่มาโจมตีพวกเนเวอร์เพราะว่าจะเอาตัวมีนะคืนซึ่งคาซึมิเนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงแยกออกเป็นสองกลุ่มและพาพวกสาวๆเนี่ยหนีไปแต่เขาเนี่ยก็ต้องมาเจอกับ KAMENRIDER ETERNAL ครับที่ตอนนั้นเนี่ยคาซึจุนเนี่ยเป็นคนแปลงร่างฮะแต่ว่าก็ยังดึงพลังมาได้ไม่เต็มที่เพราะตอนนั้นเอทานอนยังอยู่ในขั้นตอนทดลองอยู่ครับแต่ถึงอย่างนั้นนะคาซึจุนก็สามารถชนะไคโดคาซึมิไปได้และพาพวกเขาเนี่ยไปที่วิลเลจสถานที่ทดลองมนุษย์ของดรพอสเปกที่คาซึมินั้นพยายามจะหนีออกมาให้ได้แต่ว่าก็โดนขัดขวางจากกลุ่มพวกพลังจิตและดรพอสเปกครับที่เป็นไอโดพัน แต่ในขณะเดียวกันฮะเรกะที่โดนจับตัวมาได้อือหือหุ่นดีซะเหลือเกินเขาเนี่ยโดนเอากระบองเนี่ยมาจี้เข้าไปแต่เธอนั้นนะก็ใช้ความสามารถเล่นงานเจ้าพวกนั้นแล้วหนีออกมาได้โดยมีมอเตอร์ไซค์จอดไว้ให้พร้อมเลยครับแม่บังเอิญจังแล้วก็สามารถช่วยคาซึมิออกมาได้ฮะแต่ว่าพวกเขานั้นอยากที่จะจัดการกับดอกเตอร์พอสเปกและช่วยกลุ่มคนทดลองนี้ให้ได้
ซึ่งทางมีนาเองก็ได้ให้ข้อมูลว่าต้องทำลายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ข้างบนครับจากนั้นพวกคาซึมิจึงปลุกใจของพวกกลุ่มทดลองว่าสู้เพื่ออิสรภาพเพราะพวกนายยังมีชีวิตอยู่ส่วนพวกเขานั้นไปจัดการกับพวกด็อกเตอร์พอสเปกแต่ว่าเขานั้นก็ต้องมาประจันหน้ากับคาซึจุนที่แปลงร่างเป็นโดพันยูโทเปียและก็เล่นงานจนสู้ไม่ได้แต่ว่าคาซึมิที่สัมผัสถึงพลังเอทานอนจังหวะนั้นเองเขาจึงได้เข้าไปหยิบไกอาเมมโมรี่เอทานอนแปลงร่างเป็น KAMENRIDER เอทานอนและเข้าไปจัดการยูโทเปีย จนหมดสภาพนอนแน่นิ่งไปเลยและก็มาถึงคราวของดรพอสเปกที่เอทานอนได้ทำลายคลื่นแม่เหล็กได้ทำให้พวกกลุ่มทดลองสามารถออกจากวิลเลจได้ครับแต่ว่าดรพอสเปกได้บอกว่าถ้าพวกนั้นออกจากวิลเลจไปดวงตาที่เป็นความสามารถของไอโดพันจะถูกกระตุ้นด้วยพลังจิตจนทำให้พวกนั้นตายได้เลยคาซึมิจึงจะไปหยุดพวกนั้นแต่ว่าก็ไม่ทันครับมนุษย์ทดลองโดนผลกระทบจนตายห่าหมดเลยครับรวมถึงมีนาด้วย พอคาซึมิเห็นแบบนี้ก็โกรธขึ้นมาจึงรวมพลังกับกลุ่มเนเวอร์ของเขาเข้าไปจัดการดรพอสเปกหรือไอโดพันได้สำเร็จ แต่นั่นก็ทำให้ไกอาเมโมรี่เอทานอนได้พังลงไปครับและคาซึมิก็ได้มีความคิดที่จะเล่นงานเมืองฟูโตะพร้อมทั้งไปช่วงชิงพลังของไกอาเมโมรี่แต่หารู้ไหมว่ามีนานั้นยังไม่ตายโว้ยกรรมกร
ต่อมาครับกลุ่มเนเวอร์ก็ได้มาถึงเมืองฟูโตะไดโดคาซึมินั้นก็ได้โจมตีเฮลิคอปเตอร์ของ Foundation X ที่มี ที ทู ไกอา Memory หรือไกอา Memory รุ่นใหม่อยู่นั่นเองครับและคาซึมินั้นก็ได้แย่งชิง Memory เอทานอนมาเพื่อแปลงร่างเป็น KAMENRIDER เอทานอนแต่คนของ Foundation X กลับกดระเบิดว่ะเฮลิคอปเตอร์นั้นระเบิดเป็นจุนทำให้ ที ทู ไกอา Memory นั้นกระจัดกระจายไปทั่วเมืองเลยครับและทำให้เกิดโดพันขึ้นมากมายเนื่องจากไอ้ ที ทู ไกอา Memory นี้เนี่ยสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องมี driver ครับทำให้ KAMENRIDER ดับเบิลเนี่ยต้องไปจัดการแล้วครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ได้เจอกับไดโดมาเรียที่หลอกว่าเธอเป็นตำรวจแล้วให้พวก KAMENRIDER ดับเบิลนั้นไปรวบรวม ที ทู ไกอา Memory มาตามแผนการของคาซึมินั่นเองแหละครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยกลุ่มพวกไนเวอร์ก็ได้ครอบครองพลัง ที ทู ไกอา Memory และเป็นโดพันด้วยเช่นกันนะคือฮาเนฮาระเลกะเป็นฮีทโดพันโดโมโตโกโซเป็นเมทัลโดพันอิซึมิเคียวซุยเป็นลูน่าโดพันอาชิฮาระเคนเป็นทิกเกอร์โดพันนั่นเองฮะซึ่งตอนนั้นเองฮะมาเรียเนี่ยก็ได้ล่อให้พวกดับเบิลมาหาเพื่อที่จะแย่งชิง ที ทู ไกอา Memory ที่รวบรวมมาและทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมาเจอกับไดโดคาซุมิที่แปลงร่างเป็น KAMENRIDER เอทานอนโดยเขาเล่นงาน KAMENRIDER ดับเบิลสมอบกระแตตุ๋ยกันเลยทีเดียว และผลของเอทานอน Memory ที่ทำให้ไกอา Memory รุ่นก่อนนั้นใช้งานไม่ได้แม่แย่เลยทีนี้พวกพระเอกเนี่ยแปลงร่างไม่ได้แล้วหลังจากนั้นไม่พอฮะเนื่องด้วยฟิลิปนั้นคิดว่ามาเรียคือแม่ของตัวเองจึงทำให้ถูกหลอกเพื่อที่จะมาเป็นพลังในการทำแผนการทำให้คนในเมืองฟูโตะเนี่ยเป็นเนเวอร์เหมือนกันทั้งหมด
地獄を楽しみな。
แต่ว่าโชทาโร่ก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาได้รับการช่วยเหลือจากสเคาโดยได้มอบเข็มขัด Lost Diver ไว้ให้ใช้และบังเอิญเหลือเกิน ที่ทูไกอาร์เมมโมรี่โจ๊กเกอร์มาหล่นอยู่ในสำนักงานเขาเลยแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์เพื่อจัดการฮีทโดพันและเมทัลโดพันได้สำเร็จ และเข้าไปช่วยฟิลิปแต่ก็สู้เอทานอนไม่ได้ครับคาซึมิจึงเริ่มแผนการของเขาแต่ฟิลิปนั้นกลับขึ้นมาขัดขวางโดยแปลงโปรแกรมของเอทานอนเพื่อที่จะให้ไกอาร์เมมโมรี่รุ่นก่อนกลับมาใช้งานได้คาซึมิจึงเข้าขัดขวางแต่โดนมาเลียฉีดยาสลายเซลล์ทำให้คาซึมิอ่อนแรงแต่ก็ใช้ปืนยิงใส่มาเลีย โอ้ยเข้าท้องแบบเต็มๆไม่เหลืออะไรเลยไม่มีเลือดแต่ว่าตายไปแล้วแต่คาซึมิก็ไม่ยอมแพ้ครับมียาปลุกเซ็ก
ปลุกเซลล์
โอเค
มันจะมาทำอะไรฮะ
เพื่อทำแผนการตัวเองให้สำเร็จซึ่งคาเมนไรเดอร์ดับเบิลก็เข้ามาขัดขวางแต่ว่าลูน่าโรพันก็มาก่อกวนและจังหวะนั้นเองคาเมนไรเดอร์โอ๊ตไม่รู้ว่ามาจากไหนครับเข้ามาช่วยกำจัดลูน่าโดพัน อีกด้านหนึ่งครับคาเมนไรเดอร์เอ็กเซลจัดการทิกเกอร์โดพันลงได้ทำให้ตอนนี้เหลือแค่เอทานอนตัวเดียวแล้วซึ่งดับเบิลแปลงร่างเป็นเอ็กซ์ตรีมสู้เอทานอนที่ใช้โหมด Never Ending Maximum Drive ที่รวมไกอาร์เมมโมรี่ทั้งหมดมารวมตัวกันแต่ว่าทันใดนั้นเสียงเชียร์และพลังของเมืองฟูโตะก็เชียร์ดับเบิลตลอดทางเลยครับทำให้ดับเบิลนั้นมีกำลังใจและกลายร่างเป็นไซโคโจเกอร์โกเอ็กซ์ตรีมและบินเข้าไปถีบ ใส่เอทานอนดอกเดียวตาย
คิดถึงจริงๆความตายเนี่ย <laughs>
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้มินะที่รอดชีวิตก็มาเล่าเรื่องราวของไดโดคาซึมิที่ผ่านมานั้นเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดครับทำให้ฟิลิปและโชทาโร่เข้าใจในตัวของคาซึมิว่าที่เขาทำลงไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วแล้วยอมรับเนี่ยว่าเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าสติสมประกอบเนี่ยอาจจะเป็นคนดีก็ได้
ก็เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Kamen Rider Eternal หลายคนนี้ก็น่าจะชื่นชอบแล้วก็ได้รู้ตัวตนและรู้ที่มาที่ไปของไดโดคาซึมิเป็นอย่างดีฮะทำให้เราเนี่ยชื่นชอบในตัว Kamen Rider Eternal นั่นเองแหละครับอ่ะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา For Fun กันต่อไปด้วยเข้าใจเปล่าและใครที่อยากจะซื้อเสื้อของเรานะฮะก็มาทักสอบถามได้นะครับว่าเอ๊ะเหลือเสื้อลายอะไรบ้างไซส์ไหนบ้างฮะก็ทักมาได้ครับที่เพจ Facebook for Fun Club ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ฮะคลิปเราก็ยังมีเปิด Super Thanks นะใครที่อยากโยนเงินให้เราก็โยนกันมาได้อ่ะอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบหกสิบคนเมื่อไหร่เราจะให้คุณมอสเนี่ยไปอมเล็บขบมาร์กเด็กแค้นนะเพราะว่าเล็บขบเขาทิ่มนิ้วโป้งตีนละ
อืมดีมากพี่ไอ้ <laughs>